สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแคร์ซะที่ไหนอ๊อฟเล่าผลลัพธ์ call out ถูกเมียผู้บริหารช่องดัง อันเฟรนด์ ซึ่งล่าสุดอ๊อฟ ปองศักดิ์ก็คือคนดังอีกคนที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองหลายครั้งแล้วล่าสุดเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมเขาก็ได้ออกมาเล่าประสบการณ์ตรงที่ได้รับจากการ call out ดังกล่าวใน Facebook และ Instagram ว่ามีภรรยาของผู้บริหารช่องช่องหนึ่งขออันเฟรนด์โดยให้เหตุผลว่าเพราะเราความเห็นไม่ตรงกันซึ่งหลังจากอ๊อฟโพสต์เล่าเรื่องราวดังกล่าวออกไปพบว่ามีผู้คนเข้ามาให้กำลังใจและแสดงความคิดเห็นรวมถึงแชร์ข้อความดังกล่าวออกไปเป็นจำนวนมากโดยสิ่งที่อ๊อฟเล่านั้นมีรายละเอียดว่าประสบการณ์ตรงจากการ call out ของตัวเองคือภรรยาของผู้บริหารช่องช่องหนึ่งส่งข้อความมาบอกว่าขออันเฟรนด์เพราะเราความเห็นไม่ตรงกันก็ตอบไปว่ายินดีครับมันอาจจะไม่ได้กระทบใดๆมากกับชีวิตเราแต่ทำให้เราได้เห็นถึงวิสัยทัศน์และความเป็นผู้ใหญ่ที่ไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์ส่วนตัวเราไม่บังคับให้ใครต้องออกมา call out เพราะเป็นเรื่องที่แต่ละคนเขาต้องคิดให้รอบคอบแต่ก็คงอดยิ้มมุมปากไม่ได้ที่สุดท้ายเขาจะถูกคนที่เคยเลือกเขาหรือเคยสนับสนุนเขาเลิกติดตามเขาไปเองแสดงความเป็นมนุษย์ให้มากขึ้นหน่อยดีกว่าอยู่เฉยๆรอชัยชนะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งนี้ในอินสตาแกรมของเจ้าตัวพบว่าต้นธนสิทธิ์ก็เห็นข้อความดังกล่าวได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเฮ้ยแรงมากแม่ซึ่งอ๊อฟก็ได้ตอบกลับไปว่าใช่แต่ไม่แคร์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ